ใครมีปัญหาปวดบริเวณข้อพับเข่านะคะ เวลาพับเข่าสุดนะคะ หรือว่านั่งยองๆนะคะ จังหวะจะลุกขึ้นแล้วรู้สึกเจ็บข้อพับนะคะ ให้ลองสองท่านี้นะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ ให้นอนหงายค่ะ ชันเข่านะคะ ลักษณะนี้เลย แต่ว่าเข่าเนี่ยให้เราเหยียดขาออกไปกว้างๆไกลๆหน่อยนะคะ แล้วก็ออกแรงนะคะ ยกก้นขึ้นนะคะ แล้วก็ลง จังหวะยกนะคะ เกร็งก้นขมิบก้นนะคะ แต่เนี้ยจะตึงก้นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะตึงบริเวณต้นขาตรงนี้นะคะ เยอะหน่อยนะคะ ยกขึ้นแล้วก็ลง ท่าที่สองนะคะ จะใช้ยางยืดแบบวงนะคะ สอดเข้าไปในขาสองข้างนะคะ แล้วก็สอดขึ้นมาเหนือเข่าลักษณะนี้นะคะ สมมุติว่ามีอาการปวดข้างขวานะคะ ให้เรายืนนะคะ แล้วก็ย่อเข่าลงนะคะ โน้มตัวไปด้านหน้าเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ยืนด้วยขาข้างที่มีอาการเจ็บนะคะ ลักษณะนี้ค่ะ แล้วก็กางขาด้านตรงข้ามออกประมาณนี้นะคะ หากใครสนใจนะคะ สามารถมาที่สาขารามคำแหงหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้นะคะ